สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ ชื่อเรื่องที่จะเรียนในวันนี้นั่นก็คือความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ได้เลยค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะเราก็จะมีการแบ่งค่ะทางด้านในเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสี่ภาคใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ได้แก่ภาคเหนือนะคะ หนึ่งภาคเหนือเนี่ยจะมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ บ้านเรือนจะอาศัยอยู่บริเวณริมภูเขาหรือเป็นภูเขาสูงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ภาษาคำพูดการแต่งกายหรือรวมไปถึงอาหารของเขานะคะ ก็จะมีความใกล้เคียงกันกับวิถีชีวิตของเขานั่นเองนะคะ ผู้คนก็จะแบบใจเย็นพูดเพราะนะคะ ต่อไปภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อากาศก็จะค่อนข้างร้อน เพราะฉะนั้นผู้ผู้คนนะคะก็จะพูดจารวดเร็วนะคะ แล้วก็อาหารที่เขารับประทานเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่รสชาติแบบว่าจัดจ้านนะคะ มีความเผ็ดเปรี้ยวเค็มอะไรพวกนี้ค่ะ ให้มันเข้ากับอากาศที่เขาเป็นอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ ภาคใต้นะคะ ภาคใต้ก็จะอยู่ริมทะเลใช่ไหม ส่วนใหญ่บางคนก็จะแบบประกอบอาชีพชาวประมง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะออกเดินเรืออะไรพวกเนี้ย เราก็จะต้องมีการพูดกันอย่างรวดเร็วนะคะ ให้มันเหมาะกับสภาพอากาศ เหมาะกับสภาพความเป็นอยู่ แล้วก็อุปนิสัยของชาวภาคใต้นะคะ ต่อไปภาคกลางค่ะ ส่วนใหญ่ภาคกลางจะประกอบอาชีพปลูกข้าวนะคะ ในอดีตนะ เพราะฉะนั้นค่ะวิถีชีวิตต่างๆก็จะใกล้เคียงกับอาหารนะคะ ก็จะเป็นพวกข้าวเป็นเป็นอาหารหลักนะคะ ส่วนอาหารที่เขารับประทานก็จะเป็นอาหารที่เขาสามารถปลูกได้ในภาคของเขาเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะคุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปชมคลิปวิดีโอในเรื่องของการ ฟังนะคะ ภาษาของแต่ละภาคค่ะว่ามีความเหมือนหรือมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
คลิปนี้เด็กๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ มาดูภาษาถิ่นเหนือนะคะ เขาเรียกว่า บักขนาด ถิ่นอีสานเรียกว่า บักนัด ถิ่นกลางเรียกว่า สับปะรด และภาษาถิ่นใต้เรียกว่า ยานัดนะคะ เด็กๆเรียกกันให้ถูกนะคะ สำหรับภาพนี้นะคะ ข้างนอกสุกใส ข้างในตาติ้งโหน่ง เรามาดูว่าแต่ละท้องถิ่นเขาเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า บันแน ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่า บักเขียบ ภาษาถิ่นกลางเรียกว่า น้อยหน่า และภาษาถิ่นใต้เรียกว่า น้อยหน่าเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆเรียกให้ถูกนะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องแต่งกายกันบ้างนะคะ สำหรับเครื่องแต่งกายชนิดนี้ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า เตี่ยว ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่า ซ่ง ภาษาถิ่นกลางเรียกว่า กางเกง และภาษาถิ่นใต้เรียกว่า กางเกงนะคะ เรียกคล้ายๆกันกับภาคกลางเลยนะคะ สำหรับภาพนี้เด็กๆน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเราสวมใส่กันอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ เรามาดูว่าแต่ละท้องถิ่นเรียกภาพนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า เกิบ ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่า เกิบ ภาษาถิ่นกลางเรียกว่า รองเท้า และภาษาถิ่นใต้เรียกว่า เกือกนะคะ ก็จะมีถิ่นเหนือแล้วก็ถิ่นอีสานนะคะ ที่เรียกคล้ายๆกันนะคะ เด็กๆนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเรามาดูภาษาถิ่นที่เป็นกิริยาอาการบ้างนะคะ เด็กๆ จากภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละท้องถิ่นเขาเรียกว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ภาพนี้ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า ลำ ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่า แซ่บ ภาษาถิ่นกลางเรียกว่า อร่อย และภาษาถิ่นใต้เรียกว่า หรอย
ภาษาถิ่นมีคำศัพท์ที่แตกต่างกัน เช่น ภาษาไทยมาตรฐานที่เรารู้จักกันเลยก็คือคำว่า โกรธมาดูถิ่นเหนือ โคด อีสาน เครียด อ่า ภาคใต้ก็จะวิบ นะคะ ไปดูทัพพี เหนือ ปาก อีสาน สารพี ภาคใต้ก็วัก อ่า สับปะรด มาดูภาคเหนือก่อน บักขนัด อีสาน บักนาด ภาคใต้ก็ยานาดนะคะ คำสุดท้ายคำว่ามอง ภาษาถิ่นเหนือ พอ อีสานก็เบิง ภาคใต้ก็แล เห็นไหมคะ เห็นไหมการใช้ภาษาของแต่ละถิ่นก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เพราะขึ้นอยู่กับที่ว่าภูมิภาค ภาษาถิ่นเหนือก็ถิ่นเหนือก็อยู่อีกภาคหนึ่ง อีสานก็อยู่อีกภาคหนึ่ง ใต้ก็อยู่อีก
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้ชมในเรื่องของภาษาของแต่ละท้องถิ่นกันไปแล้วนะคะเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าแต่ละท้องถิ่นเขาก็จะมีคำเรียกที่แตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าวิถีชีวิตนะคะรวมไปถึงสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในแต่ละภาคนั้นนะคะเหมาะสมแก่การเรียกคำใดนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของอาหารไทยสี่ภาคกันบ้างนะคะนอกเหนือจากภาษาที่จะมีความแตกต่างกันแล้วอาหารก็จะมีความแตกต่างเช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละภูมิภาคนั้นมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็นการหาค่ะวัสดุธรรมชาตินะคะรวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติต่างๆสามารถที่จะมาประกอบอาหารอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปชมกันแต่ละภาคเลยค่ะ ค่ะมาดูภาคแรกกันเลยนะคะภาคเหนือค่ะอาหารภาคเหนือนะคะส่วนใหญ่เขาจะนิยมรับประทานเป็นรสชาติที่เผ็ดแบบเป็นเครื่องหอมนะคะพวกพริกไทยนะคะอาจจะมีการมีรสชาติหวานบ้างเผ็ดบ้างแต่เขาจะไม่นิยมทานเปรี้ยวไม่นิยมทานเค็มก็คือจะไม่ทานอาหารแบบรสจัดไปทางนั้นนะคะเนื่องจากว่าอากาศของเขาหนาวใช่ไหมเขาก็จะจะต้องรับประทานอาหารให้มันทำให้เป็นการทานแล้วสภาพร่างกายของเขามีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าไปทานอาหารที่แบบรสแบบจัดๆแซ่บๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เอ่อเหมือนกับว่าร่างกายของเขาเนี่ยมีการขับเหงื่อออกมาเยอะอะไรพวกนี้นะคะมันก็จะเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศด้วยนะอันนี้อาหารชนิดที่หนึ่งนั่นก็คือข้าวซอยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะไส้อั่วค่ะอันนี้ก็จะคล้ายๆกับไส้กรอกอีสานบ้านเราเลยนะแต่ว่ารสชาติก็คือจะมีความเผ็ดมากกว่านะคะแล้วก็จะหอมเครื่องเทศมากกว่าค่ะ ต่อไปนะคะขนมจีนน้ำเงี้ยวอันนี้ก็จะรสชาติแบบเผ็ดๆจืดๆนะคะแล้วก็จะแบบมีการใส่ถั่วด้วยเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะแกงฮังเล แล้วก็แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มค่ะอันนี้คุณครูชอบทานมากเลยนะคะแต่ว่าถ้าจะแบบทานน้ำพริกหนุ่มถ้าจะให้อร่อยต้องไปที่ภาคเหนือเท่านั้นนะคะถึงจะแบบว่ารสชาติอร่อยค่ะ แกงโฮะนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูภาคอีสานค่ะ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในภาคนี้คุณครูบอกแล้วว่าอากาศเขาจะค่อนข้างร้อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นผู้คนส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมรับประทานอาหารที่มีรสชาติจัดนะคะ เปรี้ยว เผ็ด เค็มนะคะ ก็คือเป็นอาหารแบบสามรสอะค่ะ ครบรสนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่ารู้สึกแบบแค่เห็นก็แบบชวนน้ำลายไหลแล้วนะคะ อาหารชนิดที่หนึ่งนั้นก็คือส้มตำนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นของขึ้นชื่อของภาคอีสานเลยนะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็คนทั่วทุกภาคก็สามารถที่จะรับประทานส้มตำได้นะคะ เพราะว่ามีรสชาติที่อร่อยแล้วก็ติดปากผู้คนส่วนใหญ่เลยนะคะ ลาบหมูค่ะ ก้อยนะคะ แล้วก็ต้มแซ่บค่ะ ซุปหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นอาหารที่แบบน่าทานมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูอาหารภาคใต้ค่ะ ภาคใต้นะคะ เขาจะนิยมรับประทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดจัดค่ะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของอาหารนั่นก็คือจะต้องมีขมิ้นนะคะ เราเราสังเกตได้เลยว่าอาหารอะไรที่มีขมิ้น รสชาติก็จะแบบออกไปทางสีเหลืองๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาหารชนิดแรกเลยนั่นก็คือแกงไตปลานะคะ รสชาติจะเผ็ดค่ะ แล้วก็แบบว่าจะแบบคือทานนี่แบบเผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะคะ ก็ต้องลองไปทานดูค่ะ ต่อไปนะคะ คั่วกลิ้งค่ะ อันนี้ก็จะใส่เป็นพวกขมิ้นเหมือนกันนะคะ มีความเผ็ดแล้วก็มีความหอมของขมิ้นค่ะ ผัดสตอนะคะ เนื่องจากว่าภาคของเขาเนี่ย ภาคใต้เนี่ยจะมีผลผลิตพวกสตอค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาสตอมาประกอบอาหารค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้าวยำนะคะ อันนี้ก็จะสีสันแล้วก็หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ แกงเหลืองนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูบอกแล้วว่าส่วนใหญ่เขาก็จะแบบผลิต ประกอบอาหารที่แบบมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของขมิ้น มีความหอมอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาคค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูภาคกลางค่ะ ภาคกลางนะคะ ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพปลูกข้าวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็จะรับประทานอาหารที่แบบเป็นมีข้าวเป็นหลักนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผลผลิตต่างๆ ในวัตถุดิบในการผลิตอาหารก็จะเป็นของที่ หาซื้อได้นะคะ ในบริเวณประชาชนภาคกลางนั่นเอง เพราะฉะนั้นอาหารของเขาก็จะแบบเป็นอาหารทั่วๆไป ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของกะทินะคะ เพราะว่าเขามีมะพร้าวเยอะใช่ไหม แล้วก็จะมีอาหารที่แบบค่อนข้างที่จะรสกลมกล่อมนะคะ เปรี้ยว เผ็ด หวาน จืด อะไรแบบนี้แบบให้มันแบบกลมกล่อมแต่ละชนิดเลยนะคะ อาหารชนิดแรกนั่นก็คือน้ำพริก น้ำพริกกะปิปลาทูทอดนะคะ อาจจะมีชะอมทอด ผัก ผักทอด ผักต้ม อะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ต้มยำกุ้งค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าเป็นอาหารที่แบบน่าทานมากเลยนะคะ สีสันรสชาติจัดจ้านนะคะ ต้มข่าไก่ค่ะ อันนี้เราก็จะเน้นในเรื่องของกะทิเนาะ ภาคกลางก็จะเน้นรสชาติประมาณนี้นะคะ ผัดไทยค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ อันนี้ก็มีส่วนผสมของกะทิอีกแล้วนะ ค่ะ จบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ขอขอบคุณช่อง YouTube ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยค่ะ ที่เอื้อเฟื้อคลิปวิดีโอมาให้พวกเราได้ดูกันนะ วันนี้คุณครูจบบทเรียนเอาไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ